สุดยอดมวลสารเก่า ตะกั่วนมตะกั่วเก่าในถ้ำ เลิศล้ำผ่าน หกร้อย ปี มีวัดต้นลำไยสานต่อ ก่อประวัติพระปฏิมา สร้างพระล้อพิมพ์พระกู่เก่าสืบสาน เกศบิดตาแดงเกิดตำนาน คือพระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีนะครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิก ก็จะนำพระท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดาน แห่งกรุวัดต้นลำไย ที่สร้างจากเนื้อตะกั่วเก่าหกร้อยปีนะครับ ที่สร้างจากเนื้อตะกั่วเก่าหกร้อยปีนำมาปั๊มโดยไม่ได้หล่อหลอม จากที่จะเป็นก้อนตะกั่วนมนะครับ เป็นก้อนตะกั่วนม ก็นำมาปั๊มเป็นพระรูปทรงพระท่ากระดาน เนื่องจากพระท่ากระดานนั้นเป็นพระที่มีชื่อเสียง ของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นพระที่มีพุทธคุณที่เข้มขลังเด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เป็นหนึ่งในห้าเบญจ ของพระชุดเนื้อชินนะครับ ก็คือพระท่ากระดานนั่นเอง ใครติดตามผมก็จะรับทราบว่าผมเป็นหนึ่งในผู้ที่สะสม แล้วก็หากได้พระมาใหม่ ก็จะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ หากจะมีคนชอบเหมือนกันนะครับ ก็จะนำมาเปิดแบ่งปัน ช่องทางการติดต่อของผมก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หากใครชอบหรือสนใจนะครับ เป็นพระชุดกล่องที่สมบูรณ์นะครับ สามารถตั้งโชว์ได้นะครับ ตั้งโชว์ได้นะครับ ตั้งโชว์ได้นะครับ เดี๋ยวจะสะท้อนไฟสักหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ สำหรับประวัติพระเนี่ยนะครับ ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ประวัติของพระเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกให้เผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็ย้อนกลับไปรับชมได้นะครับ ก็คือใต้คลิปจะมีคอมเมนต์ใช่ไหมครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะฝากไว้ปักที่ปักหมุดคอมเมนต์แรก จะเป็นประวัติการสร้างพระที่ผมเรียบเรียงไว้นะครับ ไม่ต้องเอ่ยแล้วนะครับ ผมเชื่อได้ว่าหากใครติดตามเนี่ยจะรู้ว่าสุดยอดแห่งพิธี สุดยอดแห่งเกจิคณาจารย์ และพิธีที่สุดที่เข้มขลังนะครับ แม้แต่แผ่นทองที่แผ่นทองคำเปลวที่ติดฐานพระเนี่ยก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ถือได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้มีภาพยืนยันนะครับ ย้อนกลับไปรับชมกันได้ เกจิที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ผมกล่าวมามีแต่ ชื่อเสียงเนี่ยดังแห่งยุคจริงๆนะครับ ย้อนกลับไปรับชมกันได้ วันนี้นะครับไม่พูดเยอะนะครับอ่า ประวัติย้อนกลับไปรับชมกันได้ วันนี้มีครบพิมพ์เลยนะครับ ครบพิมพ์มีพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์กลางนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมพูดก่อน ด้านหน้านี่คืออ่าบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ นี่คือบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บล็อกสองนะครับ ถ้าบล็อกสองนี่เป็นตะกั่วใหม่ แต่เสกพร้อมกัน แต่ความนิยมก็จะอยู่ที่บล็อกแรกนะครับ เนื่องจากเป็นเนื้อตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมนะครับ เรามาเริ่มดูที่พระพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ ก็นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ นะเป็นเนื้อเป็นหลังทุบนะครับ ก็คือหลังจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ปั๊มจากเนื้อตะกั่วเก่าที่อยู่ในถ้ำลั่นทม ถ้ำลั่นทมก็คือถ้ำที่พระฤาษีตาไฟท่านได้ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ และได้สร้างพระท่ากระดานไว้นะครับ นี่คือสนิมแดงหกร้อยปีนะครับ สนิมแดงหกร้อยปีที่อยู่ในเนื้อตะกั่วนะครับ คาบไขด้วยคาบกรุที่อยู่ในถ้ำด้วยนะครับ แล้วทางวัดก็มีการปั๊มออกมานะครับ นี่นะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูง่ายๆครับ มีเดือยด้วยนะครับมา คือจุดตายไม่ใช่หยุดแค่เดือยแหละครับ ผมอ่าก็มีพี่ๆหลายช่องก็ได้พยายามกล่าวว่าของเก๊ของแท้ต้องมีเดือย ของเก๊ก็มีครับ แต่ว่าพิมพ์ทำไม่เหมือนนะครับ พิมพ์ยังไม่ได้ เนื้อก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ดูง่ายเล่นง่ายนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับอ่าเป็นพิมพ์กลางนะครับ นี่ครับ ดูคราบไขสนิมแดงที่ขึ้นคุมคราบไขที่ติดออกมานะครับ ดูครับ ดูดูเนื้อเนื้อคราบกุที่ลอกออกมาแล้วเห็นเจอตะกั่วด้านในนะครับ เข้มขลังสุดๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ ถือได้ว่าเข้มขลังสุดๆเลยนะครับ แผ่นทองนี่ก็เป็นแผ่นทองติดเดิมๆเลยนะครับ แผ่นทองจากสมเด็จพระสังฆราชที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ ชุดกล่องครบพิมพ์นี้ก็ถือได้ว่าหายากนะครับนะดูครับดูคราบกุเต็มแน่นๆเลยนะครับ เพราะว่าที่เรียบเนียนเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าปั๊มออกมาเป็นพระแล้วคราบกุมันก็เลยอาจจะติดแน่นมากนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ นะครับ ไม่ค่อยอ่า ประมาณนั้นไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเหมือนกับถูกปั๊มทับลงไปนะครับ โอ้นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับนะฮะ ตั้งโชว์ตู้พระห้องพระหรือแม้แต่ห้องทำงานตั้งโชว์ก็ยังได้เลยนะครับ สวยจริงๆครับ องค์นี้พิมพ์เล็กก็สวยนะครับ ดูคราบกุครับ นี่พระที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือมวลสารหกร้อยปีแล้วไม่ได้หล่อหลอมนะครับ อยู่ในมือผมนี่คือมวลสารหกร้อยปีแล้วไม่ได้หล่อหลอมนะครับ ปั๊มเป็นพระออกมาเลยนะครับทำให้ติดคราบไขดูครับ ดูคราบไขขาวที่อยู่ในแบบเป็นปื้นมาตรงขอบพระเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆนะดูครับ ดูคราบกุครับดูครับ แห้งๆเลยนะครับนะฮะ อันนี้เป็นชุดกล่องครบพิมพ์ดูง่ายๆครับไม่ต้องดูเยอะเลย เพราะว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับ เล่นง่ายมากสะสมง่ายจริงๆนะครับนะแต่อาจจะหายากสักหน่อยถ้าครบพิมพ์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะแบบกล่องที่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าจะมีขาตั้งด้านหลัง ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยก็จะเจออ่ากล่องที่ชำรุดก็คือขาตั้งหาย <laughs> เมื่อผ่านการระยะเวลามานะครับ กว่า สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ปีนี้ปี หกเจ็ด ก็ร่วมๆ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ถือได้ว่าน่าสะสมนะครับ พี่ๆน่าสะสมผมก็ไม่ค่อยอยากจะจับพระเยอะนะครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจอยากจะนำไปเก็บสะสมนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคอลเลกชันนะครับ <laughs> นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับดูครับเนี่ยสวยงามนะครับพี่ๆดูนะครับเห็นไหมครับ กล่องก็สมบูรณ์อยู่นะครับนะครับนะครับผมก็อ่า ติดอ่าเทปใส่ไว้นะครับไม่ให้มันขยื่นนะครับนะครับพี่ๆนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับสามารถโทรกันเข้ามาได้นะครับหากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับพี่ๆผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับพระท่ากระดานนะครับผมชอบสะสมด้วยอีกประการหนึ่งรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับพี่ๆสวัสดีครับ